สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เพื่อนๆ เข้าสวนอีกเหมือนเดิม โอ้ย นู่นข้างหลังดอกไม้บานแล้ว เดี๋ยวตอนกลางวันยายจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้ทำสวนก่อน มันเริ่มบานแล้ว อีก 3-4 วันหิมะจะตกเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะมาถ่ายวันนี้ วันนี้ไม่มีฝน แดดออกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวทำสวนก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลัง ตอนบ่ายๆ ก่อนอื่นยายตักน้ำมารดตรงนี้ก่อน มารดไว้ วันละสองกระป๋อง สองกระป๋อง มันแข็ง มันพรวนดินไม่ได้เนาะ นี่ฟักทองในห้องใต้ดิน ยายเอามาทิ้งก็เลยเห็นมันสวยก็เลย เอ้า มันเริ่มเน่าข้างบนอะนะ ลูกนี้ ก็เลยเห็นมันยังดีอยู่ <laughs> ก็เลยปอกเอาไปไว้ทำอะไรกินกันเนาะ อันนี้เปลือกไข่ ยายจะมาโรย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 ไว้ เป็นดินนะคะ คนอื่น เอ้ย เป็นปุ๋ย คนอื่นเขาบอกว่ากันตัวทาก ยายกันไม่ได้หรอก บ้านยายตัวทากเยอะ เอาไว้งี้แหละ โรยโรยไว้ เป็นปุ๋ยไปเลย รดไว้ทุกวันทุกวันให้มันซึมลงไปเพื่อนๆ ส่วนผักพวกนี้นานๆรดที มันเปียกอยู่ได้นานเนาะ อันนี้ก็ให้มันซึมไปลงไป แล้วค่อยมาพรวนมาปรับดิน นี่จะพรวนดินก็พรวนไม่ได้เพื่อนๆ ดินมันยังแฉะอยู่นี่ ดินมันยังแฉะอยู่ จะถอนหญ้าก็ไม่สะดวก มันไม่ซุยนะเพื่อนๆ นี่ มันติด มันเหนียวนะ มันติด มันไม่สนุก นี่ หลังจากวันนี้ไปก็ฝนตกทุกวันเลย แล้วก็อีก 3-4 วัน อากาศติดลบอีกแล้ว ตอนนี้ตอนเช้าอยู่ 1 องศา 2 องศา ตอนกลางวันก็ 10 กว่าองศา ถือว่าอากาศดีนะ แต่ว่า 3-4 วันนี้พยากรณ์อากาศบอกหิมะจะตก แต่ว่ามันก็ไม่ตกเยอะหรอกเนาะ อากาศติดลบ 1 องศากลางคืนเนาะ นี่ยายว่าจะทำความสะอาดสตรอเบอรี่ก็ทำไม่ได้เพื่อนๆ มันดินมันไม่ร่วนอ่ะ มันไม่ซุยอ่ะ มันทำลำบาก เห็นไหม มันติด มันติด นี่ เห็นไหมเนี่ย เนาะ เนี่ย ดูดอกไม้ขึ้นเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยทำก็ได้เนาะ กระเทียมว่าจะทำอยู่ ไม่ได้สตรอเบอรี่ก็เดี๋ยวจะทำกระเทียม นี่ดอกผักลืม เอ้ย ผักป่าลืมผัวทั้งนั้นเลย เอ้ย ป่าลืมผัว ผักลืมผัว ผักป่า ผักป่า นี่ยายจะมาถอนออก แต่ก็เอาไว้ก่อน เอาไว้เพื่ออะไร เดี๋ยวดูก่อน เพราะว่ามันก็ได้กันความหนาวด้วยแหละเนี่ยเพื่อนๆ เนาะ ได้กันความหนาว เห็นไหม เนี่ยยายจะถ่ายให้ดู ตรงนี้มันมีใบอะไรปกคลุม หญ้ามันไม่ค่อยขึ้น เนี่ย ตรงนี้ดูสิ ตรงที่ยายปลูกแตง ไม่น่าเอาใบ อันนี้เอาแตงออกเลย ไม่น่ารื้อออกเลย เห็นไหม หญ้าขึ้นเต็มเลย ตรงเนี้ย เนี่ย ดูตรงที่ยายปลูกดอกรักเร่นี่ นี่ เอาไว้ หญ้ามันไม่ขึ้นเลย มันได้ปกคลุมดินนะเนาะ เนี่ย แถวนี้ แถวนี้ด้วย เห็นไหม สวิตชาร์ด รอดอยู่ รอดอยู่หน่อยเนี่ย อันนี้ถ้าหน้าร้อนมามันก็ขึ้นสวยนะ แต่ว่ายังว่าแหละ เดี๋ยวพรวนดินก็ไปหมด เนาะ นู่น ดอกไม้ขึ้นบานเริ่มสวยแล้ว แล้วยายจะพาไปดูตอนกลางวันเด้อ เดินไปเดินมา เมื่อกี้เห็นแชวบแชวบ เออ ไอ้นั่น เดี๋ยวขอขุดก่อน ผักชี เอาไปต้มไก่ แถวนี้ต้องขุดหมดเลยเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวพรวนดินมามันก็ไปหมด เอาไว้ในตู้เย็นไม่ได้กินนะ ไม่ค่อยแช่ไว้หรอกยาย แช่ไว้เอาไว้กินตอนมันขัด บางทีขาดช่วงนะ แต่ตอนขากลับมาอย่างนี้กิน มีกินตลอด นี่ จะไปต้มไก่ ต้มไก่ใส่ไอ้นั่นอะ อะไรนะ ไอ้นั่นที่ฟักแม้วเมื่อวานน่ะนะ โอ้ย ได้กินผักชีนี่สุดยอดเลยนะ พอ มา จะเอาต้นอันนี้ด้วยไปใส่รวมกัน อันนี้ปลูกทีหลังมันไม่ค่อยโตนะ แต่ว่าเดี๋ยวพรวนดินมันต้องพรวนด้านนี้ เลยเอาด้านนี้ก่อน ด้านโน้นไม่ได้พรวน อันต้นใหญ่ไม่ได้พรวน อันต้นใหญ่นั้นเอาไว้ถอนกินไปเรื่อยๆ เอาที่ไว้ปลูกกระเทียมเนาะ แม่ยายขอเอาก่อนเด้อ ผักอันนี้นะ ต้มซุปอร่อยอร่อย อันนี้ยายปลูกทีหลัง ปลูกแบบว่า ไอ้อะไรนะ ต้นกล้ามันเหลือ ก็เลยมีที่ว่าง ก็เลยมาปลูก อันนี้ยายรู้อยู่ว่าอันนี้มันทนหนาวได้เนาะ ปีนี้เพาะต้นไปแล้ว ยังว่าเลยเพื่อนๆเอ้ย กำลังบอกแฟนยายเมื่อกี้เข้ามาบอกให้เขาขยายที่ให้ <laughs> ขยายที่ให้ ยิ่งขยายยิ่งปลูก ยิ่งขยายยิ่งปลูก ใช่ล็อกจะเอาดอกไม้มาปลูกในสวนด้วยไอ้ดอกไอ้นั่นน่ะคำมั่นสัญญา ปีก่อนนู่นปลูกในสวนสวยๆ พอมาปีที่แล้วปลูกหน้าบ้านมันไม่สวย มันไม่ได้ดูแลรดน้ำมันเนาะ โอ้ นี่ ขาดหลุด มันไม่ระวังเดี๋ยวก็หงายท้องอีกเดี๋ยวนี้แหละ มีคนถามว่าใบมันแข็งเหรอ ใบมันก็ ถ้าเราเนี่ย ขนาดนี้มันก็กินได้อยู่นี่ แต่เรามีเยอะเราก็ มันก็คล้ายๆใบกระเทียมนั่นแหละเพื่อนๆ มันก็ประมาณนั้นแหละ จะไปต้มไก่กินแซ่บๆ อากาศหนาวๆเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวขอไปทำสวนก่อน ทำแป๊บๆก็ได้เวลาทำกับข้าวแล้ว ดูเพื่อนๆ โอ้ย เดินไปเดินมาเห็นฟันสิงโตสวยๆ ทั้งนั้นเลยนี่ เนี่ยตอนบ่ายดีกว่า จะมาขุดไปคั้นส้มผัก โอ้ย ตอนนี้ผักอะไรก็กำลังน่าอร่อย เพื่อนๆ นี่อ่อนๆ อย่างนี้อร่อย ต้มจิ้มน้ำพริก แต่พูดถึงบ้านเรานะเพื่อนๆ บ้านเรายายพรบอกว่าไปต้มกิน มันเหนียว คือบ้านเราอะแดดมันเยอะใช่ไหม มันไม่ได้เจอหิมะ ไม่ได้เจอความเย็นนะ ใบมันก็เลยแบบ เข้าใจไหม มันคล้ายๆ กับใบแก่เนาะ แต่ว่ามันแก่แต่มันก็ไม่แข็งกระด้างอะนะ แต่ว่าถ้าใบแก่นะ เอาไปต้มแล้วแกงนะ มันจะอร่อยเนาะ แต่ว่าสำหรับต้มจิ้มน้ำพริก มันต้องอ่อนๆ เนาะ ฝรั่งเนี่ยเขาจะเอาใบแบบเนี้ยไปทำสลัดนี่ แต่เขาก็จะไปรวมๆ กับสลัดอื่นนะ มันจะออกขมนะ แต่ว่าเขาบอกว่า ยายยังไม่เคยชิมเลย เขาบอกว่า ช่วงนี้มันจะไม่ขม เนี่ยชิมก่อน เพื่อนๆ มันไม่ค่อยขมจริงๆ แหละ มันไม่ขมเลยแหละ จริง เรื่องจริง แต่ต้องเอาใบอ่อนๆ นะ ไม่ออกรสชาติขมเลยเพื่อนๆ อันนี้ขมนิดนึง ขมสัก 5% อันนี้ แต่ถ้าถึงหน้าร้อนเด้อ มันจะขม แต่ก็ไม่ขมมากเท่ามะระเท่าอะไรหรอก ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกเพื่อนๆ อันนี้แกงขี้เหล็กไม่ต้องต้มน้ำทิ้งเลยนะเนี่ย กำลังอร่อยมากเลย นี่เพื่อนๆ เห็นไหม เริ่มออกดอกแล้ว เดี๋ยวตอนบ่ายๆ ยายจะพาไปดูเนาะ นะคะ ให้แฟนยายกินก่อน เราค่อยกินทีหลัง อร่อยเพื่อนๆ